ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการยืนยันตำนานแพ็คใหม่นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้านะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่ามีแพ็ครูปแบบไหนกันบ้างมีนักเตะคนไหนกันบ้างมาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็มาดูทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนก็ลองมาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีข้อมูลข่าวสารยังไงกันบ้างนะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับทุกคนว่าคลิปนี้นะครับเป็นการพูดถึงนักเตะตำนานแพ็คใหม่นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้านะครับก็คือมาแทนที่แพ็คเก่านั่นเองนะครับสำหรับแพ็คเก่าที่พูดถึงก็คือแพ็คนี้นะทุกคนเป็นแพ็คของ Epic English League Attacker คนหรือว่าแนวรุกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่นำทัพโดยเดนิสลอสคนไมเคิลโอเว่นนะครับและก็โอกาซากินะครับที่กำลังจะหมดอายุไปวันจันทร์9โมงเช้านะครับและสำหรับแพ็คใหม่ก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับทุกคนเป็นแพ็ค Epic เช่นกันครับทุกคนเป็นในส่วนของ Epic Italian League Guardian ทุกคนหรือว่าแนวรับของกันโชเซเรียอิตาลีนะครับก็คือมีตำนานมา 3 คนด้วยกันนะครับแล้วก็นักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก 8 คนเลยด้วยกันนะครับก็คลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงนักเตะตำนานทั้ง 3 คนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีใครที่ค่าพลังเวลตันคร่าวๆเท่าไหร่กันบ้างนะครับเริ่มที่คนแรกคนเป็นแบ็คขวาจาก AC มิลานนะครับมาในรูปแบบของการ์ด Epic การ์ดเขียวทุกคนค่าพลังเลเวล1อยู่ที่ 81 นะครับเวลตันอยู่ที่ 95 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 99 เลยนะครับต่อมาคนที่ 2 เป็นเนสตาทุกคนตำแหน่งของกองหลังเซนแบ็กหรือว่า CB นะครับในรูปแบบของตำนานลาซิโอนะครับค่าพลังเลเวล1อยู่ที่ 84ทุกคนเวลตันอยู่ที่ 98 และเมื่อ boost อยู่ที่ 102 นะครับปิดท้ายด้วยตูรามทุกคนตำแหน่งของแบ็คขวานะครับมาในสีเสื้อของยูเวนตุสครับทุกคนค่าพลังเลเวล1อยู่ที่ 85 เวลตันอยู่ที่ 99 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 103 เลยนะครับก็ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับตำนานแพ็คใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้านะครับก็อยากได้ใครกันบ้างเล็งใครบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไอเทมต่างๆทุกคนการแจกทองฟรีอะไรประมาณนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.